ครับสวัสดีครับสวัสดี FC สายบุญทุกท่านครับช่วง หลังบุญหอปูชีพขาวหอปูตานะครับเนาะครับอยู่บ้านเลขที่570หมู่10ครับตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับแอดยิ้มกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามมาเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับช่วงเช้าๆครับ มื้อนี้ครับรายชื่อแอดยิ้มกาสีบ่ได้เอาขึ้นหลายท่านนะครับเด้อหลายคนครับเพราะว่า มันยังบ่จดครับก็สิเป็นมื้ออื่นครับเดี๋ยวจะมื้อนี้สิจดให้ทุกผู้ทุกคนนั่นแหละครับสิพยายามเนาะครับเนาะเพราะว่ามันก็หลายผู้หลายคนสำหรับ FC ท่านที่โทรมาครับแอดยิมได้รับเมื่อวานนี้ครับแอดยิมก็กราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อครับเพราะว่าเมื่อวานถึงยากการยากงานแล่นหน้าแล่นหลังเนาะครับเนาะคือถึงตอนรับ FC ครับโทรศัพท์ก็บ่ได้พกติดตัวไปนะครับบ่ได้รับสายแอดยิมทั้งหอทั้งหยังก็กราบขอโทษขออภัยครับผมขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับ หมู่บ้านครับสวัสดีครับคุณแสงอรุณกันหาจิตสวัสดีครับคุณแสงอรุณแสงกันหาจิตนะครับเนาะครับผมหมู่บ้านท่านใดบ่ได้มาเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อครับเด้อครับ สำหรับรายชื่อบางส่วนมือบุญแอดยิมก็ได้จดรายชื่อแล้วก็เฮ็ดต้นผักบักขามต้นบักใหญ่เนาะครับเนาะให้FC สายบุญทั่วโลกทั่วประเทศครับ ครับผมเฮ็ดแอดยิมเฮ็ดเป็นต้นเฮ็ดเป็นต้นใหญ่ๆแล้วก็จดรายชื่อยาวว่ามัน3 วาพุ่นล่ะครับที่เฮ็ดให้เมื่อวานนี้ครับผม ครับเมื่อวานนี้ครับปู่ชีปะขาวครับกับประทานโชคให้ลูกให้หลานครับคือการยกมือครับ FC ก็ไปติดตามเบิ่งในคลิปที่แอดยิม ลงไปให้เบิ่งได้ชมทั้งถ่ายทอดสดทั้งเป็นคลิปสั้นที่แอดยิมลงไปนะครับเนาะอยู่ในคลิปเมื่อวานวันที่9นะครับที่แอดยิมลงไปครับ เหลือแต่คลิป หมอลำแล้วก็คลิปบางส่วนคันได้ลงครับก็ค่อยลงไปเนาะครับสำหรับ FC ที่บ่ได้มาครับเมื่อวานนี้ครับทองก็แตกหลายบาทเติบด้วยครับเด้อครับ ก็คือ4รางวัลครับทองนะครับเนาะคือปูตาครับเอาทองใส่4รางวัลรางวัลละ1สลึงครับที่เฮ็ดไปเมื่อวานนี้ครับก็มี FC กับทางอำเภอเพ็ญก็ได้ท่านหนึงกับคุณ ชวนพิษแล้วก็นางล่ำ หมู่บ้านลมเย็น3เนาะครับก็ได้อีกวงหนึ่งแล้วก็ ไทบ้านดอนผู้ครับก็ได้อีก วงหนึ่งแล้วก็วงหนึ่งก็คือ FC นาคน้อยครับคุณ อิหยังครับก็ได้อีกวงหนึ่งครับเพิ่นอยู่ต่างประเทศครับคุณอิมมี่ว่างสิล่ะครับเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็ได้อีกวงหนึ่งแล้วก็มีทีวีตู้เย็น เครื่องซักผ้าหลายสิ่งหลายอย่างครับที่เพิ่นได้ครับผมนี่ก็ถือว่าแม่ครูหอมหวนครับเพิ่นสัมมนาคุณ ให้ FC ครับที่มารวมบุญครับที่มารวมบุญครับมันก็หลายสิ่งหลายอย่างครับหมู่บ้านนี่ครับคันคือฝากมาสิมันก็เฮ็ดได้บ่ได้มันก็ถึงแอดยิมก็หน้าที่หลายอย่างครับผมแล่นหน้าแล่นหลังนะครับ ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับที่มาร่วมบุญหมู่บ้านนี้ครับเป็นภาพที่สวยงามนะครับแห่ผ้าป่าครับมาแต่ปากทางครับปากทางเข้าหอปู่ชีปะขาวเฮาครับเป็นตะสะออนครับFC ทั่วโลกทั่วประเทศครับมาเมื่อวานนี่ครับเทิงไทยเทิงฝรั่งครับเทิงอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยหลายจังหวัดครับโรงทานก็หลายครับเมื่อวานนี่ครับแอดยิมจัดไว้หลายๆวันเช้ากว่าโต๊ะนี่ว่ามันครับเต็มซี่หลังครับเมื่อวานนี่ครับผมที่จัดให้เป็นโรงทานครับก็บ่ยังบ่เพียงพออยู่ครับ นี่แหละครับงานปู่ชีปะขาวงานปู่ตาครับลูกหลานเพิ่นสิบ่อดบ่อยากครับผู้ใดมาร่วมงานก็ได้อยู่กินยื่นเตรียมเจียมเทิงฮอสนั่นหวั่นไหวครับเทิงก๋วยเตี๋ยวมาจากครับทั้งกรุงเทพมหานครพร้อมกับโอ้หลายสิ่งหลายอย่างไอศกรีมก็4ถัง5ถังครับหลายครับหลายอย่างเมื่อวานขนมจีนพร้อมมาจากทางอำเภอบ้านผือครับหลายสิ่งหลายอย่างเทิงของคุณซาดไส้ ถวายน้ำจังซี่ครับเพิ่นก็เฮ็ด กาแฟ ยังก็น้ำเต้าหู้ครับปลาท่องโกจังซี่ครับก็หลายสิ่งหลายอย่างเลยครับแล้วขนมจีบก็โอ้หลายยิงแอดยิมไล่นำบ่ทันครับเมื่อวานแอดยิมได้ไปสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ครับได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอยู่สำหรับผู้ที่เพิ่นมาครับร่วมเฮ็ดลงทานเมื่อวานร่วมบุญก็ได้ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับแอดยิมขออนุญาตปิดเสียงสัวบุตรสัวข้าวนะครับขึ้นหอหาปูนะครับเอาแนวทางให้ FC สายบุญทุกๆท่านครับติดตามครับผม
ปูเราสิ
ขนตาเลาดึกถิ้มหมดแล้วบ่ดอก
ปูเราถอดเซ็ตอยู่ว่า
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดี FC สุผู้
กำลังใส่แว่นตา
สวยสม
สุคน
สวย
กำลังใส่แว่นตาให้ปู่อยู่
ยังได้กะทิคือเก่านั่นล่ะ
<laughs> ค่ะก็ หลังเนาะค่ะหลัง
นะ
ให้ว่างานวันที่9ก็เรียบร้อยผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะค่ะเนาะหมู่บ้านนี่ขอบคุณ
ครับผม
FC หลายๆเนาะค่ะมาร่วมบุญหมู่บ้านนี่โอ้ย ให้ว่ากำลังใจดีเนาะค่ะ
ครับผม
ให้ว่าปู่ก็มี เห็นลูกเห็นหลานมาเพิ่นก็สิดีใจตั่วเต้นยาวๆพอใจหลาย
ครับ
ค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยอยากคุยกับปู่เนาะค่ะเพราะว่ามันหลายเนาะค่ะ มันก็คือว่าล่ะมันก็คุยบ่ได้หลายๆเราก็เบิ่งนำคลิปนำก็ได้เนาะค่ะถวายมาก็
ครับผม
รายชื่อแม่ครูเอาขึ้นให้แม่บ้านเอามาเบิ่ง นี่เด้อค่ะหมู่บ้านรายชื่อที่เพิ่นเฮ็ดต้นผ้าป่ามาหลายผู้หลายคนนะคะได้
ครับผม
1,000ว่าเถาะไป
รายชื่อที่ติดมานำต้นผ้าป่า
ค่ะ <coughs> อันนี้ก็คุณสุภาพรบุภามะตะนังนะคะอันนี้เพิ่นถวายมานะคะ
ค่ะเพิ่นมาเมื่อวานพาหนูคู่
ค่ะเพิ่น ร่วมบุญมาละ เป็นเฮ็ดเป็นต้นมานะคะแล้วก็มี พลอยนฤมลเนาะค่ะพลอยนฤมล ร่วมสร้างเจดีย์ เฮ็ดเป็นต้นมาก็หลายคนเนาะค่ะห่าเที่ยบ่ได้อ่านชื่อก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะบ่ได้ตกไปไส ค่ะอยู่นำปู่คือเก่าค่ะอันนี้นางวรรณานะคะมีนางวรรณา แล้วก็มีแม่ทองสุขเนาะค่ะการหากิจ ให้ว่าหลายผู้หลายคนนี่ล่ะค่ะรายชื่อก็เดี๋ยวสิเอาขึ้นให้ปู่เด้อค่ะ อันนี้ก็เอานางน้อยไปไว้ทางนี้ อันนี้ก็คือ ผ่านมาทางแตงโมนะคะนางวีรยุทธ์วงดาสานะคะพร้อมครอบครัวถวายปู่ 1,500 บาทแม่ครู
บ่เขียนนางติ
อิหยังก็
บ่เขียนนางติมันเป็นนาย
โอ้ <laughs> นายวีรยุทธ์เราเขียนนางวีรยุทธ์ <laughs> โอ้เอามาปูสิทวงเนี่ย รับนายเพราะว่างานอยากงานหลายแล้วค่ะหมู่บ้านนี่บ่ได้พักผ่อนผู้ใดก็ได้
นั่งหลับเลยเมื่อคืนเบิ่ง
ตาเหยือกแล้ว
ทางหนังสอดแจ้ง
หนังก็นั่งหลับ
หนังก็สอดแจ้งบ่เบิ่งบ่ได้เพราะว่าหนังเพิ่นจ้างให้แล้วป๋าหำเนาะค่ะกับแม่ประไพ
นั่ง
ครับผม
ค่ะเพิ่นอยากถวายปู่นะคะ นายวีรยุทธ์ดาวงศาแม่ครูอ่านตามเขียน
อืม
อ่านว่านางนะคะพร้อมครอบครัว ถวายปู่ตาปู่ชีพขาวนะคะแม่ครู200แตงโม200นางน้อย100ค่ะ นางน้อย 100
ตาหามาปีหน้าสิจ้างหมอลำให้อยู่ว่าซั่น
นะปีหน้าเด้อป๋าหำเอ้ยอันเอาหนัง
โทรมาว่าหั้น
ผู้ลางคนอยากเต้นและเต้นใส่หนังมาเคลื่อน เต้นใส่หนังอยู่ข้างโพนก็มีเลย หลายผู้หลายคนนะคะที่ร่วมบุญมามื้อนี้ก็ เขียนนำบ่ทันก็มี
ครับยังบ่ได้เขียนนะครับ
ค่ะเพราะว่ามันเมื่อยแล้วยิ้มก็บ่มีเวลาได้มื้อวานนี้เพิ่นก็เป็นโฆษกหมดมื้อ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะอันนี้ผ้าไหมผ้าสรงเนาะค่ะเนาะ
สโลงครับ
นางมัชฌิมาภูสัตสายพร้อมนายพีรพัฒน์นะคะ แล้วก็นายสุภกรขอถวายผ้าสรงไหมปู่ตาสาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
แม่ครูก็ไปตัดอยู่บ่ทันเอามาก็มีนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็คือ
ครับ นะครับ
ทีมงานของคุณมัชฌิมาผู้สัตย์สายคือเก่านะคะ
ครับผม
ขอบคุณพีรพัฒน์อ่อนสมเพชรนะคะแล้วก็นายสุภกรอ่อนสมเพชร พร้อมเพื่อนบ้านอีก14คนนะคะร่วมปัจจัยมาเป็น 4,835 บาทนะคะ
ครับผม
อายิ้มจัดการให้แล้วเด้อค่ะเด้อสาธุค่ะ
ครับมีติปอยู่ได้ไหมครู
โอ้มีเตรียมนะใช้ทางใดล่ะเตรียมโอ้
ครับผม
แม่ครัวค่ะตาลายขึ้นกันว่าใช้ล่ะเตรียมอ่านแล้วก็เล่นแล้วมันอ่านแต่ตอนรวม
<laughs> ครับผม ครับผม
มีเตรียมปูตา 1,000 แม่ครู200ยิ้ม100นะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้อ่านกายได้ยิ้ม
อ่านกาย
อัตราลายนากน้อย ก็มีขาเหียนนะคะ แล้วก็มีวันนะคะบ่ตกดอกพี่เนาะอีนั่นว่า
ครับผม
สาธุเด้อค่ะเด้อเพิ่นบ่ได้มาร่วมงานกันค่ะสิเป็นค่ายากงานเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็เลยได้ฝากมาทางทีมงานบ่เป็นหยังบ่ได้มาก็ปู่รับรู้เนาะค่ะคือเราอธิษฐานจิตอยู่บ้านเพิ่นก็รับรู้คือเก่าอยู่ไกลอยู่ไกลลูกหลานปู่ต่างประเทศแล้วยังไปหาได้เนาะ
ครับผม
ถ้าอยู่ที่ว่าเราสิอธิษฐานได้บ่ห่าลางคน ตกคักๆสุดๆคักๆนะคะปู่เพิ่นก็สามารถช่วยได้จั่งซี้ลูกหลานก็ลืมตาอ้าปากได้จั่งได้มากราบคารวะ ก็เลยเป็นความเชื่อนะคะความเชื่อที่เกิดขึ้นกับเจ้าของนะคะคือแม่ครูพาเฮ็ดนี่ล่ะคือมื้อวานนี่ล่ะค่ะคือครบรอบ5ปีที่ปู่ชีปะขาวเนี่ยค่ะมาประทับอยู่นี่เนาะค่ะประทับที่หอปู่ชีปะขาวเลขที่998นะคะบ้านแม่ครู570ค่ะปู่ก็นำความเจริญรุ่งเรืองให้ลูกหลานนะคะแล้วก็พาลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างนี่ล่ะค่ะคือผลที่เราเห็นนะคะ ที่แม่ครูได้ยืนหยัดไว้คือหยังคือ เราเป็นตัวแทนคือเว้าง่ายๆคือแม่ครูเป็นตัวแทน องค์ปู่เป็นสะพานบุญเนาะค่ะให้ FC ทั่วโลกได้เบิ่งแล้วก็ เราพิจารณาแล้วก็เราอยากเฮ็ดอยากสร้างร่วมบุญมาจั่งซี้ล่ะค่ะก็ได้เฮ็ดเป็นตัวเป็นตนก็เพิ่นให้ทรัพย์สินเงินทองก็คือนี่ล่ะคือการเสี่ยงโชคเนาะค่ะหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูก็เป็นได้แค่แนวทางนะคะ
ครับผม
ให้ได้แค่แนวทางทางช่องคือกันเพิ่นก็มาถ่ายทำเนาะค่ะคันทางช่องบ่ได้ถ่ายทำ FC อยู่ไกลก็บ่สามารถสิรับรู้เรื่องราวของปู่ได้เนาะค่ะ
ครับผม
ก็ขอขอบคุญขอบคุณทีมงานนำพร้อมทั้ง FC สายบุญทั่วโลกนั่นล่ะค่ะที่ ศรัทธาปู่เนาะค่ะขออวยพรเด้อค่ะเด้อสู่ผู้สู่คนพร้อมกับทางช่องทาง FC สายบุญทุกๆท่านขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานให้ปู่รักสงรักษาลูกหลานแคล้วคลาดปลอดภัยสู่ผู้สู่คนสาธุค่ะ
สาธุ
อา